ขอบคุณครับปรบมือให้เพื่อนเราด้วยครับ ครับณเวลานี้ก็คงสมควรแก่เวลาน้อง ถามอีกใช่ไหมครับมาปรบมือพี่เราเอาหนึ่งคำถามยืนนานแล้ว คำถาม
ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับกับผมชื่อนายสามกษัตริย์ลุกลามนะครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับกับผมต้องขอขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองนะครับ แล้วก็พลทหารทุกนายนะครับ ที่ช่วย ปกป้องเอกราชแล้วก็ปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับกับผมมีคำถามอยู่หนึ่งคำถามนะครับ ท่านแม่ทัพมีแนวทางอย่างไรในการลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาครับ และ ท่านแม่ทัพเหนื่อยไหมครับ
ปรบมือเพื่อนนะครับพี่ใหญ่ ต่อคำถามแรกครับ แนวทางแก้ปัญหาความขัดแย้ง ก็คือรัฐบาลทั้งสองประเทศ ต้องคุยกันแล้วรู้เรื่อง โดยเฉพาะผู้นำของเขมร จะต้องคุยแล้วจริงใจ คุยแล้ว ยืนยันเป็นไปตามคำพูด จริงใจที่แก้ปัญหาร่วมกัน ที่ผ่านมานั้นก็ผ่านไป แล้วที่มีใหม่มานี้ จะต้องคุยให้เข้าใจ สำหรับประเทศไทยได้ทั้งสองแบบ คุยแบบเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ได้ แต่เราพร้อมที่จะคุยแบบเข้าใจ ถ้าต้องการให้สองประเทศนี้สงบสุข ต้องคุยแบบเข้าใจและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมพบกันครึ่งทาง ถึงจะสงบสุข แต่ถ้าคุณ พูดแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง ร้อยปีก็แก้ปัญหาไม่ได้และจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะฉะนั้น ทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนพร้อม พร้อมทั้งคุยแบบรู้เรื่องและไม่รู้เรื่อง ยินดีถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่อง แต่ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยเหมือนเดิม และ หนักกว่าเก่านะครับ นี่คือสิ่งที่ ยืนหยัดกับน้องว่า วิธีแก้ปัญหาก็คือผู้นำหมายเลขหนึ่งของทั้งสองประเทศต้องคุยกันให้เข้าใจ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตต้องคุยกับนายกเราให้เข้าใจตรงกัน ถึงจะ เกิดความสงบสุขตามแนวชายแดน อันที่สองต่อคำถามน้องที่ถามว่าแม่ทัพเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ปรบมือครับ